การเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกจริงๆหัวข้อนี้เราเคยสอนมาแล้วนะคะในเรื่องของสารประกอบออกไซด์สารประกอบคลอไรด์ที่เราอะมาเขียนสูตรไอออนิกโดยจริงๆไม่มีอะไรค่ะไอออนิก ก็เกิดจากการไขว้ประจุค่ะเธอ <laughs> นี่ที่ท่าจะบินละเอาไขว้ประจุค่ะเธอนี่ leader ค่ะท่าไขว้ประจุโอเคนะโดยค่ะเมื่อเรารู้ว่าสูตรของไอออนิกเกิดจากการไขว้ประจุแล้วแต่ละคนมีประจุเท่าไหร่ดูพร้อมกัน <laughs> น่าจะพอจำได้หมู่หนึ่งธาตุหมู่หนึ่งก็จะมีประจุบวกหนึ่งหมู่สองมีประจุบวกสองหมู่สามมีประจุบวกสามหมู่สี่ได้บวกสี่กับลบสี่จึงเขียนบวกลบสี่หมู่ห้ามีประจุลบสามหมู่หกก็ลบสองหมู่เจ็ดลบหนึ่งนี่คือประจุให้เราคูณไขว้เห็นไหมคุณจะบินแล้วค่ะ พี่คะอันนี้หนูจำได้อยู่แล้วจ้า แม่คนเก่งลองดูทางขวามือบ้าง ถ้าเราเจอกลุ่มพวกนี้จะมีประจุดังนี้เช่นถ้าเองเจอ เอ็น เอช สี่ สำเนียงดี เอ็น เอช สี่ เอ็น เอช สี่ เอ็น เอช สี่ ไม่ได้มาบอก เอ็น เอช สี่ ไม่ เอ็น เอช สี่ เอ็น เอช สี่ ประจุบวกหนึ่งก็เอาบวกหนึ่งคูณไขว้ค่ะโอเคหรือถ้าเจอพวกนี้ ซี เอ็น เอ็น โอ สอง เอ็น โอ สาม โอ เอช พวกนี้ให้เอาลบหนึ่งคูณไขว้นี่เป็นแกงลบหนึ่งเนี่ยแกงลบหนึ่งเอาลบหนึ่งคูณไขว้ ต่อมาค่ะถ้าเจอพวกนี้เป็นแกงลบสองคือถ้าไปเจอ ซี โอ สาม เอส โอ สี่ พวกนี้ให้เอาลบสองคูณไขว้ ลบสองคูณไขว้ ต่อมาค่ะแก๊ง พี โอ สี่ พี โอ สี่ คือลบสามเอาลบสามคูณไขว้นะคะอันนี้จะท่าม leader มีหน้ากูมันดำนะวันนี้ จากนั้นค่ะเตรียมไฮไลท์ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แกรู้อยู่แล้วค่ะไม่มีอะไรเลยรอแป๊บนึงค่ะอ่ะอ่ะ ไปหน้าดำอ่ะส่องไหมส่องไหม โดยค่ะตั้งสติ เวลาเราเจอไอออนให้เอาไอออนบวกไว้หน้าไอออนลบไว้หลังค่ะ อันนี้ใช้ได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเธอ มีเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะสลับกันคือไอออนลบไปไว้ด้านหน้าแต่มีน้อยมากค่ะ มีน้อยมากค่ะไอออนลบที่ไว้ด้านหน้าคือมีน้อยมากแต่ส่วนใหญ่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไอออนลบต้องไว้ข้างหลังไอออนบวกอยู่ด้านหน้าค่ะขอดอกจันเลยค่ะเธอลบต้องอยู่ด้านหลังเธอ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ในม.ปลายทั้งนั้นนะคะถ้าข้อสอบในม.ปลายนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลบต้องอยู่หลัง ลบอย่าไปเขียนด้านหน้านะมึง ลบต้องอยู่หลังค่ะ เอาบวกไว้หน้าเทคนิคการจำค่ะ คือคนเราอ่ะมีทั้งบวกมีทั้งลบค่ะ แต่เราเนี่ยอยากให้สังคมมันดี ด้านลบมึงไว้ด้านหลังเลยค่ะ จะแสดงอะไรเนี่ยค่ะ เอาบวกบวกไปอยู่ด้านหน้าค่ะ <laughs> เอาบวกบวกไปอยู่ด้านหน้าค่ะ โอเค ลบเก็บไว้ด้านหลังเลยค่ะ จากนั้นเอาประจุพวกนี้เนี่ย ไอ้บวก ไอ้ลบหนึ่ง ไอ้ลบสอง ลบสาม พวกนี้คูณไขว้กัน คูณไขว้กัน อ่า เอาประจุอีพวกนี้คูณไขว้กัน จากนั้นมันจะเกิดเป็นเลขห้อย โดยเลขห้อยอย่าลืมทอนให้เป็นอัตราส่วนต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ จากนั้นห้อยหนึ่งไม่เขียน ห้อยหนึ่งไม่เขียนจบ ให้หาค่ะ สูตรของสารประกอบไนไตรไนไตรคืออะไร ถ้าเราสังเกตอะไนไตรเนี่ยเธอ ก็คือไนโตรเจนนะเธอ ก็คือจับแต่ละคนมาสารแหน่กับไนโตรเจน ซึ่งสูตรเกิดจากการอะไร ไขว้ประจุค่ะ เราต้องหาประจุก่อน ก่อนอื่น ไปคิดเองนะสาม อย่างเงี้ยสามเนี่ย ก็คือจัดเรียงสองหนึ่งถูกไหมสองหนึ่ง สองหนึ่งก็คือหมู่หนึ่ง แสดงว่านี่คือหมู่หนึ่ง ต่อมา y ยี่สิบ คือจะเทียบจากหมู่แปดก็ได้นะ หรือว่าจัดแบบนี้ก็ได้ สองแปดแปดสอง ลงท้ายด้วยสอง หมู่สอง ส่วน z สองแปดสาม นะมีหลายวิธีแก ลงท้ายด้วยสามก็คือหมู่สาม เมื่อเราได้เสร็จมาเขียนประจุ เริ่มที่ เจ เอ็กซ์ กับ N X เป็นโลหะหมู่หนึ่ง N เป็นอะโลหะ นี่คือลูกครึ่งไอออนิก เกิดจากการไขว้ประจุ X อยู่หมู่หนึ่งประจุบวกหนึ่งอ่ะเร็วละ N อยู่หมู่อะไร N อยู่หมู่ห้า <laughs> ต้องย้อนไปดูไหมที่ N อยู่หมู่ห้า หมู่ห้ามีประจุอะไรลบสามอันนี้นี่นี่นี่หมู่ห้าลบสามคุณธนสมเด็จเลยหมู่ห้าลบสามโยม ผมทำได้เธอละฉันยังเบลอทุกวันเลย <laughs> แต่เล่นเกมเยอะนอนดึกอ่ะสามหนึ่ง เจ๊นอนตีอะไรโอ้ตีห้า เจ๊ถึงจะไม่ไหวเรื่องของฉันค่ะ สูตรออกมาเป็น x สาม n หนึ่ง ฉันบอกแกแล้วห้อยหนึ่งเขียนไหมไม่เขียนห้อยหนึ่งไม่เขียนลิควิดลบแฟบแฟบแฟบ สูตรคือ x สาม n ก็ไปดู x สาม n อันนี้เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ อันนี้ไม่ใช่ผิด ต่อมา y กับ n บ้าง y เป็นโลหะ n เป็นอะโลหะ นี่คือสารประกอบไอออนิก สารประกอบไอออนิกสูตรเกิดจากการไขว้ประจุ y อยู่หมู่สองประจุบวกสอง n อยู่หมู่ห้าประจุลบสาม ไขว้เลขแฟบแฟบ ไม่เป็นสีน่าเกลียดจัง สามสอง ใครเปิดเพลงเนี่ย โอ้หน้าไปแดนกับเขาจริง Y สาม N สอง นี่ไม่ใช่ผิด ต่อมาไม่ต้องคิดอะไรแล้ว หมู่สามประจุบวกสามแล้วไงฉันเคยสอนแกถ้าประจุเท่ากันทอนได้หนึ่งต่อหนึ่งถูกไหมลูก บวกสามกับลบสามเนี่ย บวกสามลบสามก็ทอนได้หนึ่งต่อหนึ่งก็คือเขียน Z หนึ่งตัว N หนึ่งตัวค่ะจบ ตอบข้อสี่ ให้เราโจทย์ ข้อสามสารประกอบซัลไฟด์ซัลไฟด์คือซัลเฟอร์นะคะ สังเกตจาก choice ก็เป็นซัลเฟอร์ ของธาตุที่มีเลขอะตอมดังนี้ ก่อนอื่นหาหมู่ก่อนหาหมู่โอ้ยแต่ละ ห้าไปหาเองจากเรียนสองสามสองสามก็คือหมู่สามเอ พี่เขียนจังเว้ย ต่อมา สิบห้า จัดเรียงสองแปดห้าหมู่ห้าโอ้แต่ละหมู่ห้า A ยี่สิบเนี่ยอันเดียวกันยี่สิบหมู่สอง A เมื่อได้เสร็จมาเขียนเลยอ่ะขึ้น เริ่มที่อันแรกก่อน A กับ S A อยู่หมู่สาม ก็เป็นโลหะ S เป็นอะโลหะนี่คือสารประกอบไอออนิกสารประกอบไอออนิกไขว้ประจุ A อยู่หมู่สามบวกสาม S อยู่หมู่หกนะคะ S ซัลเฟอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ยซัลเฟอร์เนี่ยอยู่หมู่หก หมู่หกประจุลบสองอ่ะไขว้เลขเธออ่ะสามสองตอนแรกสำเร็จ เอ้ยสามสอง เพราะฉะนั้นสูตรคือ A สาม S สองอ่ะ A สาม S สาม S สองเฮ้ยเราไขว้เลขผิดค่ะอ๋อ Oh my gosh อ๋อฉันไขว้เลขผิดทุกคนอาจจะไขว้ถูกนะคะทุกคนฉัน ขออภัยสองสาม เจ๊ไหวไหมเนี่ย ทุกคนเขียนถูกหมดยกเว้นกูค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะโอ้ยสามสอง อ่ะสองสาม คันหน้าจังอ่ะสองสาม ไม่ใช่อันนี้ผิดผิด ต่อมาตั้งสติหมายถึงพี่เนี่ยตั้งสติ เราจะข้ามตัว B กับ S นะคะเดี๋ยวข้ามตัว B กับ S เพราะอะไรเดี๋ยวจะบอกค่ะ เพราะว่าอะไรบางคนบอกก็นี่ไง ก็มันเหมือนกันจะไปหาทำไมแต่มันมีสาเหตุที่ข้ามค่ะ เราจะข้ามมาที่อันนี้ก่อน C กับ S C อยู่หมู่สองหมู่สองบวกสอง S อยู่หมู่หก ถ้าซัลเฟอร์อยู่หมู่หกประจุลบสองฉันสอนแกแล้วกรณีประจุเท่ากันบวกหนึ่งลบหนึ่ง บวกสองลบสองบวกสามลบสามอย่างนี้จะทอนได้หนึ่งต่อหนึ่งคือก็คือเขียนแค่ C S เฉยๆไม่ใช่อันนี้ได้คำตอบข้อสอง จากนั้นฉันจะมาอธิบายว่าทำไมฉันข้ามตัว B กับ S เองลองคิด B อยู่หมู่ห้า หมู่ห้าเป็นอะโลหะ แล้วไง ซัลเฟอร์ ซัลฟาอยู่หมู่หกก็เป็นอะโลหะ ถ้าอะมนุษย์กับอะมนุษย์นี่คือสารประกอบโควาเลนต์ ไม่เหมือนนี่นะ นี่คือไอออนิกนะ ถูกไหมเนี่ย หมู่สามเป็นโลหะ หมู่สองเป็นโลหะ นี่คือไอออนิกนะเธอ อันนี้ไอออนิก นี่นี่คือสปกย่อมาจากสารประกอบ อย่างงงนะ สารประกอบ สารประกอบไอออนิก แล้วไง แต่เนี่ย ด้วยความที่เป็นอะโลหะอะโลหะนี่คือโควาเลนต์ ถ้าแกจำได้ในเรื่องสารประกอบออกไซด์คลอไรด์สารประกอบโควาเลนต์บางตัวเขียนได้หลายสูตรเลยค่ะ เนื่องจากอะโลหะมีเลขออกซิเดชันได้หลายค่า มันก็เลยไขว้ออกมาได้หลายสูตร ยกตัวอย่างเช่นหมู่ห้า อาจจะลบสามอาจจะไขว้มาเป็นสามหรือหมู่ห้าบวกห้าก็เลยไขว้มาเป็นห้าค่ะเธอ เพราะฉะนั้นสารประกอบโควาเลนต์สามารถเขียนสูตรได้หลายสูตร เนื่องจากเลขออกซิเดชันมีได้หลายค่าค่ะคำถามให้เขียนสูตรแต่ละคนเป็นอย่างไรก่อนอื่นเรามาหาหมู่ก่อน หมู่ก็คือวาเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ชั้นนอกสุด เรามาดูอันไหนชั้นนอกสุด เริ่มที่น้อง P อันนี้ชั้นหนึ่งยังไม่นอกสุด อันนี้ชั้นสอง อันนี้ชั้นสามชั้นสามคือชั้นนอกสุด เพราะฉะนั้นดูที่ชั้นสามฟึบปรากฏชั้นสามมีอิเล็กตรอนกี่ตัว ดูที่เลขยกกำลังหนึ่งตัว ถูกไหมถ้าเลขยกกำลังหนึ่งตัวแปลว่าชั้นสามมีหนึ่งตัว ถ้าชั้นสามมีอิเล็กตรอนหนึ่งตัว อยู่หมู่หนึ่งเธออ่ะฉันก็วงชั้นสามมีอิเล็กตรอนหนึ่งตัวแปลว่าอยู่หมู่หนึ่งฉันก็วงอ่ะเธอแปลว่าอยู่หมู่หนึ่ง ต่อมา Q ชั้นนอกสุดคือชั้นไหนชั้นสามอยู่ตรงนี้ มีกี่อิเล็กตรอนทั้งหมดกี่ตัวสองกับสี่ยากมากสองกับสี่รวมเป็นหกสี่ไปเถอะแปลว่าอยู่หมู่หกต่อมาชั้นสูงสุดคือชั้นสามรวมอิเล็กตรอนสองกับห้ารวมกันเป็นเจ็ดแปลว่าอยู่หมู่เจ็ดอุ้ยลายมือดีไหมลายมือหมอไหมพอเขียนสูตรอ่ะเริ่มที่ P กับ Q เราวิเคราะห์ P อยู่หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งเป็นโลหะถูกไหมลูกเนี่ยหมู่หนึ่งเป็นโลหะในขณะที่หมู่หกหมู่เจ็ดเป็นอะโลหะโอ้โหได้มือดีกันเว้ย เพราะฉะนั้น P เป็นโลหะ Q เป็นอะโลหะ ลูกครึ่งนี่คือสารประกอบไอออนิก สารประกอบไอออนิก สูตรเขาแน่นอน ซึ่งเกิดจากการไขว้ ไขว้ประจุ เราจึงไขว้ประจุ เราหามาแล้ว P อยู่หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งประจุบวกหนึ่งที่เราทวน ส่วน Q อยู่หมู่หก หมู่หกประจุเท่าไหร่ ฮัลโหล หมู่หกประจุลบสอง เจ๊มันไปกันใหญ่นะเจ๊ คุยกับแม่ซื้อเหรอเจ๊ อ้าว คูณไขว้ เอาสองมา เอาหนึ่งมา ตอบ ตอบเลขด้านล่าง P สอง Q หนึ่ง นี่คือสูตรของเขา P สอง Q หนึ่ง แต่ฉันบอกแกห้อยหนึ่งเขียนไหม ไม่เขียน อายเขาห้อยหนึ่งไม่เขียน ตัดหนึ่งทิ้ง เพราะฉะนั้นนี่คือสูตรของเขา P สอง Q ไม่ข้อหนึ่งก็ข้อสี่จดไป โอ้น่าดูมีสีสัน P เป็นโลหะ R เป็นอะโลหะ นี่คือลูกครึ่งสารประกอบไอออนิก สูตรเกิดจากการไขว้ประจุ P อยู่หมู่หนึ่งประจุบวกหนึ่ง R อยู่หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดประจุลบหนึ่ง แล้วไงไม่ต้องคิด ฉันบอกแกแล้ว ถ้าเราเจอคนที่ประจุเท่ากัน บวกหนึ่งลบหนึ่ง บวกสองลบสอง บวกสามลบสาม บวกสี่ลบสี่ ถ้าประจุเท่ากันจะทอนได้หนึ่งต่อหนึ่ง ก็เลยเขียนแค่ P หนึ่งตัว R หนึ่งตัว หนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้ ซึ่งตรงกับอันนี้ อันนี้ไม่ตรงแล้ว ได้คำตอบของหัวใจข้อที่หนึ่ง ให้เวลาจดสิบวิ